Our way is clear as we march on and see our flag on high is never furled throughout the world, for hope shall never die. We must unite for what
ความเข้าใจเปรียบเสมือนกาวที่จะประสานให้ประชากรทุกคนในโลกมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การให้ความช่วยเหลือผู้อื่น และการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คือปรัชญาของผู้บำเพ็ญประโยชน์ ซึ่งจะทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า มีประโยชน์ และมีความสุข เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ในวันรำลึก เราทุกคนจะก้าวไปด้วยกัน โดยไม่มีขีดกั้นระหว่างความแตกต่างของเชื้อชาติ วรรณะ วัฒนธรรม เราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน นำความคิด ความรัก และความเข้าใจ สร้างเป็นวงกลมทั่วโลก วันรำลึกเป็นโอกาสพิเศษให้เราได้ทบทวนคำปฏิญาณ ได้ปฏิบัติตามคำปฏิญาณ ซึ่งในบทเพลง World Song ที่เราได้ร่วมกันร้องในบรรทัดสุดท้ายว่า เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ร่วมกันทำในสิ่งที่ถูกต้อง มอบให้กับทุกคนไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ขอมอบให้กับทุกคนที่เราสามารถทำได้
Unite for what is right, in friendship true and strong, until the earth in its rebirth shall sing our song, shall sing our song.